ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ ผมดูดวงด้วยตนเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีแอดมินไม่มีผู้ช่วยใดๆทั้งสิ้น และที่สำคัญที่สุดคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ โอเค วันนี้การดูดวงของเราก็จะเป็นการดู random กันนะครับ ช่องเรามีทั้ง random และ pickacard สลับกันไปตามความเหมาะสม ซึ่งวันนี้จะเป็น random นะ ผมจะใช้ไพ่สองสำรับในการเปิดดวงชะตานะครับ ใช้ร่วมกันคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ วันนี้เป็น random ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครกำลังคิดถึงคุณสุดหัวใจเขารักคุณมากๆเลยนะ เออ น่าสนใจนะครับ หัวข้อเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ มาอัปเดตพลังงานปัจจุบันกันนะครับทำใจสบายๆนะครับให้โล่งๆว่างๆโปร่งเบาสบายระลึกถึงพระคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทำใจสบายๆนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานไปด้วยกันนะครับ ผมจะทำการเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะ ทุกคำทำนายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และผมทำนายไปตามเนื้อหาตำราสากล ผมไม่ได้มีพลังงานวิเศษใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ได้มีพลังวิเศษนะทำนายไปตามตำรานะครับโอเค มาเริ่มกันเลยนะ ใบแรกคุณได้อะไร ใครคิดถึงคุณมาก โอ้โห เด็ดเด็ด เฮ้ย ความสัมพันธ์ที่เพิ่งจบไปหรือเปล่า คุณทะเลาะกับใครหรือเปล่า งอนใครอยู่หรือเปล่าตอนนี้ ไม่ว่าคุณจะมีสถานะใดๆ โสด มีคู่หรือมีครอบครัวใดๆก็แล้วแต่ ความเดทมาใบแรกเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสที่คุณจะงอนใครอยู่โกรธใครอยู่หรือบางคนบางท่านเพิ่งเลิกกับใครหมาดๆเลยเป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปไม่ต้องกลัวเดทนะ เราย้ำเสมอว่าถ้าไพ่ไม่ดีออกมาเนี่ยเราต้องดูใบขยายด้วยว่าเขาจะสื่อถึงอะไร แล้วเราจะมีวิธีแก้ไขให้ เออ ถ้าดีก็ทำนายดี ถ้ามีไพ่ไม่ดีออกมาเราจะหาวิธีแก้ไขให้ คุณไม่ต้องกลัวเดทหรอก ใครกำลังคิดถึงคุณสุดหัวใจตอนนี้ ผมว่าคนที่มีปัญหากันอยู่มีประเด็นกันอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูใบขยายสิ นั่นไง เด็กถือดาบ ใครงอนใคร มีใครงอนกัน คุณงอนเขา เขางอนคุณ หรือต่างคนต่างงอน หรือทะเลาะเบาะแว้ง หรือเพิ่งเลิกลากันไป ฟังให้จบฟังก่อน วันนี้พลังงานมีแนวโน้มดีนะครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแน่นอนเด็กถือดาบมาขนาดนี้ ตั้งดาบขนาดนี้ เดี๋ยวขอดูใบขยายสิ อืม ผมว่าเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องนะ เออ มีโอกาสที่จะเกิดจากเรื่องไม่เป็นเรื่อง บางคนงอนกันเรื่องเล็กๆ เช่น เออ พูดจาไม่เข้าหูกันอะไรแบบเนี้ย ใจเย็นๆดูไปก่อน มีคนคิดถึงคุณมากตอนนี้คิดถึงสุดหัวใจเลย อืมเจ็ดไม้เท้า Seven of Wands ว่าแล้ว ทิฐิอีโก้แรงปรารถนาในใจบางอย่าง การอยากเอาชนะกัน คุณไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้ามีเหตุการณ์ขัดแย้งใดๆทางใจกัน เดี๋ยวจะดีขึ้นอย่างแน่นอน แนวโน้มน่าจะดีวันนี้ ดีจริงด้วย ยินดีล่วงหน้านะ ถ้าคุณมีเหตุขัดแย้งขัดใจกับใครไม่ว่าจะเล็กน้อยอะไรก็แล้วแต่นะ The Hierophant ออกมาไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาแล้ว ความสัมพันธ์ใดๆที่มีความขัดแย้งจะมีโอกาสคืนดี เออ สบายใจได้เลย และอีกกรณีหนึ่งนะ ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้ขัดแย้งกับใครเลย เพียงแต่ว่ามีระยะห่างทางไกลต่างคนต่างงานยุ่งแทบไม่ได้เจอกันอะไรแบบนี้ ในเร็วๆนี้มีโอกาสจะว่างตรงกันหรือนัดหมายกันได้ มีโอกาสพบเจอกัน และคนทางไกลที่ไม่เจอกันนาน มีโอกาสได้หวนกลับมาเจอกันได้ด้วย อ้าวยินดีล่วงหน้ารับไว้นะครับ บอกแล้วว่าพลังงานมันมีทั้งดีและไม่ดีสลับปะปนกันไป เราจะดูภาพรวม ไม่ต้องกลัวเดทใบแรกนะครับนะ ผมว่าดีวันนี้เผลอๆจะได้มีการปรับความเข้าใจกันด้วย เออ คนเรารักกันไว้เถิดนะ นี่ เอ้ยยินดี รับไว้เลย สิบ เหรียญ Ten of Pentacles ใครบางคนกำลังคิดถึงคุณสุดหัวใจ ไม่ว่าคุณจะทะเลาะกับใครงอนใครอยู่หรือไม่ หรือดีๆกันอยู่เนี่ยแหละ คนคนนี้คิดถึงคุณมาก อยากมาเจอคุณมาก ถ้าคุณงอนกัน คุณจะดีกัน เออ กลับมาคืนดีกัน แต่ถ้าคุณไม่ได้งอนกัน ไม่ได้โกรธใคร แปลว่าความสัมพันธ์คุณจะกระชับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เออ นี่คือทำทำนายไปตามเรื่องความสัมพันธ์นะครับ สิบเหรียญในความสัมพันธ์คือการรักกันเหนียวแน่น การมีครอบครัวการลงเอยที่ดี แต่ถ้าตีความแถมให้อีกอย่างหนึ่งความสิบเหรียญนี่คุณร่ำรวยได้ด้วย อ่ากรณีที่คุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวยได้เงินได้โชคได้ลาภนะ หรือบางท่านโชคดีกว่านั้นทำคุณงามความดีมาตลอด ความรักก็ดี เงินทองก็ดีไปด้วยโชคดีทุกด้านรับไว้เลยผมรับด้วยคนอ้าวไปกันต่อนะครับ บอกแล้วคุณไม่ต้องกลัวเดทใบแรก บางทีเขามาบอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในทางที่ดี ขอให้เชื่อมั่นใน Hierophant กับสิบเหรียญการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมาแล้ว ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดก็แล้วแต่สิ่งดีงามกำลังมา ใครบางคนคิดถึงคุณมากมาย เขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นใครได้บ้าง เออ เดี๋ยวมาขอไพ่ขยายหน่อยสิ เฮ้ โอ้สามไม้เท้า Three of Wands ไกลกันหรือเปล่าตอนนี้ระยะห่างทางไกลเป็นคนไกลหรือเปล่า หรือบางทีระยะทางไม่ได้ไกล แต่ทางใจค่อนข้างห่างเหินกันช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ค่อยได้เจอกันอะไรแบบนี้ เดี๋ยวจะมีโอกาสพบปะเจอกันในไม่ช้านี้นะครับ ถ้าคุณคิดถึงใครอยู่เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเคลียร์บ้านเคลียร์ห้องไว้เลยนะครับ จะได้มาคุยกันบางรายอาจจะได้กุ๊กกิ๊กกันด้วย เออ เอาท้ายให้อย่างนี้เลยเพราะมีสิบเหรียญเมื่อกี้จริงๆนะ ความสัมพันธ์จะกระชับแน่นแฟ้นมากขึ้นอ่า โอ้ชัดๆเลยเก้าดาบ Nine of Swords ลึกๆแล้วคุณต่างก็คิดถึงกันอ่าคิดถึงกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนเวลาเข้านอนนอนไม่หลับอะไรแบบนี้นะ เป็นเรื่องปกติของคนที่ห่างไกลกันหรือมีปัญหากันก็แล้วแต่แม้แต่คนที่ไม่มีปัญหาก็ยังคิดถึงกันมากโหยหากันมากเขาโหยหาคิดถึงคุณคุณก็คิดถึงเขาต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันแต่ดูเป็นฝั่งเขาที่โหยหาคุณมากเป็นพิเศษ อืมราชาไม้เท้า King of Wands คุณกับเขาต่างภารกิจยุ่งงานยุ่งแบบนี้ทำให้ไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันมากสักเท่าไหร่ประมาณนี้คนธาตุไฟก็เด่นนะเมษสิงห์ธนูแล้วก็เออ โอ้โห The Lovers สบายใจหายห่วงใบนี้ ทั้งคุณและเขาต่างเป็นที่รักซึ่งกันและกันเป็นที่รักของทุกสิ่งนะเป็นที่รักของมนุษย์สัตว์วิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อนะใบนี้ The Lovers คุณกับเขายังไงก็หนีกันไม่พ้นขออนุญาตใช้คำนี้ทำนายดีว่าต่อให้พ่อแง่แม่งอนกันหรือว่าทะเลาะกันเล็กน้อยหรือจะทะเลาะกันมากก็แล้วแต่จะได้คืนดีกันนะคืนดีกันจนได้ส่วนคนที่ไม่ได้ทะเลาะกันดีๆกันอยู่จะรักกันยิ่งขึ้นจะมีเหตุการณ์บางอย่างเข้ามาทำให้คุณได้พิสูจน์ใจกันมากขึ้นเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นและรักกันมากขึ้นอ้าว รับไว้เลย นะครับไปกันต่อนะ สวยงามวันนี้พลังงานสวยงามคุณไม่ต้องกลัวเดทใบแรกผมบอกแล้วไพ่ขยายดีมาก ดีมากๆเลย ทั้งความสัมพันธ์ทั้งโชคลาภการเงินดีอืมผมว่าการงานคุณก็เด่นโอ้โหพูดไม่ทันขาดคำการงานก็เด่น The Emperor ทั้งตัวคุณเองหรือฝั่งเขาเองความหมายที่หนึ่งคือคุณจะมีความก้าวหน้าในชีวิตอย่างสูงสุดระดับ Emperor ไม่ต้องห่วงหายห่วงเลยและความหมายที่สองคือทั้งคุณและเขามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคอยให้กำลังใจอยู่ท่านที่งอนกันโกรธเคืองกันมีโอกาสคืนดีกันด้วยผู้ใหญ่เป็นกาวใจประสานให้ผู้ใหญ่ไกลเกลี่ยให้ท่านที่ไม่ได้งอนกันไม่ได้โกรธกันหมายความว่าอาจจะมีการสู่ขอเกิดขึ้นเออ บางท่านคบเป็นแฟนกันมานานมีโอกาสขอแต่งงานมีโอกาสชวนผู้ใหญ่ไปสู่ขอหรืออย่างน้อยถ้ายังไม่ถึงขั้นสู่ขอแต่งงานก็จะมีการพากันไปพบผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายแบบนี้เป็นไปได้นะครับและราศีเมษก็เด่นมากเช่นกันประมาณนี้ไปกันต่อเลยนะ สวยงามพลังงานวันนี้ขอให้เชื่อมั่นในพลังงานที่ดีนะครับถ้าคุณมีจิตใจที่ดีคิดดีทำดีอยู่เสมอคุณจะได้สิ่งที่ดีอย่างแน่นอน และหน้าไพ่ทรงนี้ผมว่าช่วงนี้คุณก็ดวงดีดวงดีเลยแหละ ต่อให้มีเรื่องใดจะไม่ตรงใจบ้าง แต่ในภาพรวมคุณยังเป็นคนที่ดวงดีอยู่มากๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีดีจริงๆอัศวินถือไม้เท้านะครับ Knight of Wands อัศวินไม้เท้าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของความกระตือรือร้นก้าวหน้าทุกประการคิดอ่านการใดอยากทำสิ่งใดลงมือทำได้เลยนะครับนะ คนที่คิดถึงคุณมากๆเขาก็กำลังใช้ชีวิตของเขากำลังพัฒนาตัวเอง ในบางคนในบางคู่เขากำลังเร่งทำงานทำเงินเพื่อมาสร้างชีวิตสร้างชีวิตคู่กับคุณเป็นไปได้นะเออเขาอยากให้คุณสุขสบายประมาณนี้แล้วก็ โอ้โห The Tower เหตุการณ์ต่างๆจะไม่ช้าไม่ยืดยาวไม่ยืดเยื้อ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลันทันใจ The Tower คุณมาคุณไม่ต้องกลัวนะใบนี้ใบเดียวอาจจะดูน่าหวั่นใจแต่ถ้าอยู่ในบริบทนี้ไพ่แวดล้อมดีขนาดนี้ผมทำนายดีว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นอย่างปุบปับฉับพลันทันใจอ้าวเดี๋ยวมาดูใบขยายต่อไปสิ นี่ไง The Devil รู้ละ โอ้โหกิเลสตัณหาราคะความปรารถนาทางโลกความอิ่มเอมทางใจบางอย่างแล้วเมื่อกี้มันมี Tower ผมรู้ละเขามาขยายซึ่งกันและกันตอนนี้จิตใจเขาโหยหาคุณมาก Devil กับ Tower ถ้ามาหาได้มาแล้วหรือบางท่านใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็แล้วแต่จะนัวเนียคลุกกันอยู่ทั้งวันเรียกว่าตัวติดกันรักกันมากได้เลยแต่ถ้ามีระยะห่างทางไกลนั่นแปลว่าเขาโหยหาคุณมาก Devil กับ Tower ผมว่าแล้วว่า Tower มาทำไมเขามาขยายซึ่งกันและกัน Devil กับ Tower เขาโหยหาคุณใจแทบขาดเขาคิดถึงคุณใจแทบขาดประมาณนี้โอ้โหดีงาม ถ้าเจอกันนะอืม แซ่บบอกเลย <laughs> ประมาณนี้แล้วก็เออดีงามเป็นนิมิตหมายที่ดี ใครงอนกันอยู่มีโอกาสง้อกันด้วยภาษากายเออพูดแค่นี้พอ นะครับเขาเป็นที่เข้าใจกันนะถ้างอนกันจะมีโอกาสได้ง้อกันด้วยภาษากายเอ๊ะ แล้วก็หูเจ็ดถ้วย Seven of Cups ดีงามมากๆคุณกับเขามีโอกาสที่จะได้ทำอะไรร่วมกันอย่างหลากหลายมีกิจกรรมเรียกว่าสนุกสนานเพลิดเพลินบันเทิงใจรวมถึงการทำบุญทำกุศลต่างๆเรียกว่าชีวิตจะมีสีสันเป็นอย่างมากเลยนะครับส่วนคนที่บอกว่าเอ้ยฉันไม่รู้จะไปทำกิจกรรมใดๆกับใครตอนนี้อยู่ตัวคนเดียวนั่นแปลว่าคุณจะมีโชคดีด้านอื่นเช่นการงานการเงินทางเลือกอื่นๆแทนแล้วแต่บริบทแต่ละท่านนี่คือดวงรวมนะครับไม่สามารถตรงทุกท่านนะแต่ตีความดังกล่าวนั่นแหละคนมีคู่แปลว่าคุณกับคู่จะได้มีกิจกรรมร่วมกันมากมายส่วนคนโสดที่อยู่คนเดียวจริงๆเลยแปลว่าคุณจะมีโชคดีด้านอื่นเข้ามารับไว้นะโอเคไปกันต่อเอ้ยพลังงานดีไปกันต่อนะครับพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆดีงามสุดๆวันนี้โอ้โหไม่ธรรมดา Judgment โชคลาภฟ้าประทานโชคดีมาแล้วทำอะไรไว้จะได้อย่างนั้นสิ่งดีๆกำลังจะมาโชคลาภฟ้าประทานดังกล่าวกับ Judgment ถ้าคุณลงทุนลงแรงทำสิ่งดีๆเอาไว้ทำคุณงามความดีเอาไว้สิ่งดีๆกำลังจะปรากฏโชคดีกำลังมารับไว้เลยนะโอเคไปกันต่อ แล้วก็อือหือ สุดยอดนะครับวันนี้ พลังงานไม่ธรรมดาใครที่คิดถึงคุณมากๆอืมเป็นใครได้บ้างคนที่เกี่ยวข้องอยู่กับคุณนั่นแหละแล้วก็ โอ้ธาตุน้ำเด่นมาเลย คนนี้ใจดี Queen of Cups ราชินีถ้วย คนที่เกี่ยวข้องกับคุณ คนที่คุณรัก คนที่คุณรักคุณ เขาคิดถึงคุณมากๆ และมีโอกาสที่เป็นคนธาตุน้ำได้ด้วย มีนกรกฎพิจิกก็เด่น ธาตุอื่นราศีอื่นก็ได้นะครับ อันนี้ดูตามหน้าไพ่นะครับ ประมาณนี้ เขาคิดถึงคุณมาก เขารักคุณมาก อยากมาเจอคุณมาก กรณีที่ห่างกัน แต่ถ้าไม่ได้ห่างกันก็แปลว่าคุณจะมีกิจกรรมสานสัมพันธ์ดังกล่าวนะครับ แล้วก็ อืม โอ้โห ก้าวหน้าแน่นอน แปดเหรียญ Eight of Pentacles ความก้าวหน้าของคุณและเขา ตีความได้หลายอย่าง ใบนี้ไพ่หนึ่งใบมีความหมายหลายอย่าง อย่างแรกนะ การงานการเงินของทั้งคุณและเขาจะก้าวหน้า ซึ่งกันและกัน เรียกว่าถ้าทำอะไรร่วมกันอยู่มีโอกาสก้าวหน้า หรือถ้าต่างคนต่างทำธุระของตัวเองไปธุระของคุณก็จะก้าวหน้า กิจกรรมของเขากิจการของเธอก็จะก้าวหน้าเช่นกันประมาณนี้ เรียกว่าเป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้ หาทุนมาสร้างครอบครัวก็ได้ หรือต่างคนต่างทำคุณงามความดีเพื่อพัฒนาตัวเอง เรียกว่าเติบโตไปพร้อมๆกันก็ได้เช่นกัน หรือตีความอีกนัยยะหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเงิน คือความสัมพันธ์กำลังเติบโตงอกงามประมาณนี้ เออ โอเค ไปกันต่อนะครับ แล้วก็ Wheel of Fortune สบายใจได้แล้ว ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดๆตอนนี้ ดังกล่าวไปข้างต้นตอนแรกเลย ถ้าใครบางคนใครบางคู่งอนกันอยู่ เดี๋ยวดีกันแน่นอน ถ้าคุณดีๆกันอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาใดๆ จะโชคดียิ่งขึ้น ช่วงเวลานี้เป็นช่วงดวงขึ้นดวงขาขึ้นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ความรักความสัมพันธ์ดีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเรียกว่าดีงามแทบจะทั้งหมด อุปสรรคแทบจะไม่มี หากจะมีอุปสรรคบ้าง อุปสรรคจะคลี่คลายไปได้เองโดยที่ไม่ต้องทำอะไร คุณไม่ต้องกังวลเลยว่าใครจะมาคิดดีหรือไม่ดีกับคุณอย่างไร สภาพแวดล้อมจะส่งผลกระทบอะไรต่อคุณ คุณจะอยู่รอดได้ในทุกสถานการณ์นะครับ โชคดีแล้วรับไว้นะ โอเค ไปกันต่อนะครับ แล้วก็อืมพลังงานดีๆวันนี้ โอ้โห อัศวินถือดาบ อัศวินดาบ Knight of Swords ใจร้อน เออ ใจร้อนทั้งคู่อ่ะ อยากสมหวังไวๆ อยากสำเร็จเร็วๆแบบนี้ ขอให้สบายใจ เชื่อใน Wheel of Fortune เมื่อกี้ เรามีไพ่พระตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงดวงดี หยิบจับอะไรก็มือขึ้นประสบความสำเร็จ ถ้าลดความใจร้อนสักหน่อย ค่อยๆดำเนินชีวิตไปตามลำดับขั้นตอนนะ ดำเนินชีวิตไปตามลำดับขั้นตอนคุณจะสบายใจมากขึ้น เพราะบางทีการใจร้อนมันอาจจะทำให้เราตื่นเต้นจนเสียสมาธิหรือเกิดความประมาทเลินเล่อได้บางอย่างนะครับ ใจเย็นๆลงนิดหนึ่งแล้วจะดีนะ อืม ขอให้รอบคอบในการใช้ชีวิตเดี๋ยวดีเองดวงดีแล้วนะครับ แล้วก็ ฮ่า Temperance balance ชีวิตดีๆ พูดไม่ทันขาดคำเมื่อกี้บอกว่าอย่าใจร้อนลดความใจร้อนกระวนกระวายลงบ้าง เดี๋ยวแต่ละอย่างจะค่อยๆทยอยดีขึ้นมาทยอยสมหวังทีละเรื่องสองเรื่อง สิ่งดีๆ ความสมหวังกำลังมานะครับ ความสำเร็จกำลังทยอยปรากฏขึ้นนะครับ น้อมรับไว้เลยนะ ผมรับด้วยคน เออสำเร็จไว้ด้วยกันนะครับ โอเคแล้วก็ อืม โอ้โหเจ็ดดาบ Seven of Swords ใบนี้มาแนะนำตรงๆเลยว่าอะไรไม่จำเป็นปล่อยวางให้หมด บางทีคุณแบกภาระเกินความจำเป็น ภาระเกินความจำเป็นคืออะไร หมายถึงภาระที่เราไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรง หรือภาระที่แบกไปก็ไม่เกิดประโยชน์ วางได้วางนะครับ โอเค ไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แสนดีเลยวันนี้อ่า ดีจริงๆ อัศวินเหรียญมา Knight of Pentacles โหอัศวินเพียบเลยวันนี้อ่าอัศวินเหรียญก็มาโชคลาภมีมานะ ถ้าคุณชื่นชอบการเสี่ยงโชค โดยเฉพาะการเสี่ยงโชคที่ถูกกฎหมาย เช่นลอตเตอรี่ หรือสลากธนาคารต่างๆ คุณมีโอกาสได้นะครับ ประมาณนี้นะ การเสี่ยงโชคอย่างถูกต้องและทำแต่พองามไม่มากเกินตัวไม่มากเกินกำลังมีโอกาสได้นะครับ มีโอกาสลุ้น ไม่ว่าจะได้มากได้น้อยก็แล้ว แต่เอาเป็นว่าคุณมีโชคลาภเข้ามา หรือถ้าไม่เน้นโชคลาภใบนี้ก็คือการได้สิ่งดีๆเข้ามาตามที่คาดหวังไว้ เคยอยากได้อะไรจะทยอยได้โดยลำดับ หรือตีความอีกอย่างได้ว่าการงานคุณกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นมือขึ้นดังกล่าวไปแล้วอยู่ในช่วงก้าวหน้า เงินทองคล่องมือดีก็ได้เช่นกันอยากได้อะไรมีโอกาสได้สูงมากประมาณนี้รับไว้เลยนะ โอเคไปกันต่อครับ แล้วก็อืมโอ้โหสามเหรียญยินดีด้วย Three of Pentacles สังคมของคุณจะกว้างออกไป คุณจะมีเรียกว่าพบปะผู้คนมากขึ้นได้connection ดีๆที่มากขึ้น แล้วก็มีโอกาสพบมิตรใหม่ หรือหน้าที่การงานของคุณจะชักนำพาให้คุณมีสังคมกว้างออกไป ซึ่งจะเกิดประโยชน์ในแง่ของการได้connection ใหม่ๆที่ดี การงานเติบโตพองานดีเงินดีแบบนี้ความสัมพันธ์ก็ดี และบางท่านนะ บางท่านที่ยังไม่มีใคร บางท่านที่โสดสนิทจริง ๆ มีโอกาสพบปะคนดีๆ จากหน้าที่การงานได้ด้วย เออ ส่วนคนที่มีคู่มีคนคบหาอยู่แล้ว แปลว่าทั้งคุณและเขาจะมีความเจริญก้าวหน้าไปด้วยกัน โอเค รับไว้เลยไปกันต่อนะครับ อืม มาสู่สำรับที่ สอง ขอไพ่ขยายเพิ่มเติม ดูซิว่าจะมีการยืนยันพลังงาน double พลังงานใด ๆ หรือไม่วันนี้ อืมโอ้โหราชินีถ้วย double มาเลยพูดปุ๊บออกปั๊บจริง ๆ ราชินีถ้วย Queen of Cups ออกมาอีกใบหนึ่งวันนี้เราได้ราชินีถ้วยสองใบสอดคล้องกับหัวข้อวันนี้เลยที่ว่าใครกำลังคิดถึงคุณสุดหัวใจเขารักคุณมาก คนดีคนน่ารักคนหนึ่งที่คุณก็รักเขาเขาก็รักคุณคิดถึงคุณมากๆ กรณีคุณคนโสดแปลว่าคุณกำลังจะได้คนดีเข้ามาในชีวิตดีมากๆ perfect สมบูรณ์แบบตามแบบฉบับของราชินีถ้วยเลย Queen of Cups สวยงามใจดีไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายเอาเป็นว่าเป็นคนสุขุมนุ่มนวลอ่อนหวานอ่อนโยนใจดีดีดีเลยจะเข้ามาในชีวิตคุณนะครับคนลักษณะนี้คิดถึงคุณมากๆคิดถึงคุณสุดหัวใจแทบขาดใจเขาหรือเธออยากจะมาสานสัมพันธ์กับคุณประมาณนี้และโดดเด่นที่คนธาตุน้ำมากๆมีนกรกฎพิจิกราศีอื่นธาตุอื่นก็ได้แต่ธาตุน้ำเด่นเป็นพิเศษราชินีถ้วยสองใบ double รับไว้เลยนะครับเฮ้ยไม่ธรรมดาวันนี้ สุดยอดไพ่ double มาแล้วอ่า ไพ่ double มาแล้ว double มาแล้ว ดูเพิ่มเติมสิพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆโหราชาดาบ uh, King of Swords คุณมีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีตั้งใจทำให้ดีโดยเฉพาะโดดเด่นเรื่องการงานผู้ใหญ่จับตาดูอยู่ขอให้แสดงฝีมือให้เต็มที่นะโอกาสก้าวหน้ามาถึงแล้วไปกันต่อนะครับ อืม อย่างที่แจ้งให้ทราบเสมอว่าการดูดวง random แบบนี้เราเปิดไพ่สดแบบนี้พลังงานดีๆสามารถออกมาได้ทุกขณะเพราะฉะนั้นอย่ากดข้าม มีโอกาสที่พลังงานดีๆจะออกมาได้ทุกเมื่อนะครับอย่ากดข้ามนะ นี่ไงอัศวินถ้วยโอ้โหนี่อัศวินเพียบเลย อัศวินถ้วย Knight of Cups มิตรภาพดีๆกำลังมาความสัมพันธ์ดีๆกำลังมาคนมีคู่คุณจะรักกันมากขึ้นคนโสดได้คู่เอ้านะหรือถ้าทำนายเป็นเรื่องอื่นการงานการเงินแปลว่าคุณจะมีโชคดีจากคนแวดล้อมก็ได้เช่นกัน ไปกันต่อเลยนะครับ อย่ากดข้ามนะดูตั้งแต่ต้นจนจบนะ ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ตลอดเวลานะครับพลังงานดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อ โอ้ยไม่ทันขาดคำดีมากแสนดีสุดประเสริฐของวันนี้ ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles ไพ่อภิมหาเศรษฐีไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายดูได้หมดนี่คือพลังงานรวมแต่ราชินีเหรียญก็คือตัวแทนของมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีสุดยอดความมั่งคั่งร่ำรวยถ้าคุณผู้หญิงหยิบได้ใบนี้เสี่ยงทายได้ใบนี้นะร่ำรวยมั่งคั่งมั่นคงได้รับการยกย่องฐานะทางสังคมยกระดับชีวิตดีขึ้นถ้าคุณผู้ชายก็มีโอกาสเป็นดวงนารีอุปถัมภ์นารีอุปถัมภ์ผมย้ำเสมอว่าไม่ใช่ให้นั่งนั่งนอนนอนให้ผู้หญิงเลี้ยงไม่ใช่นารีอุปถัมภ์แปลว่าจะมีโชคดีจากสุภาพสตรีเช่นได้ลูกค้าผู้หญิงหรือสุภาพสตรีให้การสนับสนุนดีอะไรแบบนี้นะครับเอาว่าร่ำรวยมั่งคั่งไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงดูได้หมดย้ำว่านี่คือพลังงานรวมราชินีเหรียญมารวยแน่นอนรวยมหาศาลแต่ก็ย้ำเสมอนะว่าเราดูดวงแบบไม่งมงายไม่ใช่ว่าเอ้ยดวงดีแล้วนั่งนั่งนอนนอนเดี๋ยวรวยพรุ่งนี้ไม่ใช่นะต้องขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตตั้งหน้าตั้งตาทำสิ่งดีๆนะครับแล้วคุณจะมั่งคั่งขึ้นโดยลำดับนะเอาคำทำนายนี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงแบบไม่งมงายจับต้องได้นะครับนะ โอเคไปกันต่อนะ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเอออย่ากดข้ามนะดูตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเพราะไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ตลอดเวลา ตลอดเวลาจริงๆ double หรือเปล่าสามไม้เท้าเดี๋ยวนะ คุ้นๆอยู่แป๊บหนึ่งสามไม้เท้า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 นี่ใช่เลย double นะครับวันนี้อีกแล้วสามไม้เท้าออกมาสองใบจากไพ่สองสำรับการันตีว่าชีวิตทั้งคุณและเขาคนที่เกี่ยวข้องอยู่จะมีความก้าวหน้าอย่างสูงสุดคาดหวังสิ่งใดต้องการสิ่งใดประสงค์สิ่งใดมีโอกาสได้มีโอกาสสำเร็จรับไว้เลยนะครับ double สามไม้เท้าโอ้โหไม่ธรรมดาไปกันต่อเลยนะมา พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆย้ำเลยขออนุญาตย้ำอีกครั้งเลยว่าขอให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบอย่ากดข้าม ไพ่ดีๆพลังงานดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อเออเดี๋ยวคุณจะพลาดนะครับถ้ากดข้ามอาจจะพลาดสิ่งดีๆนะดูให้ตลอดนะนี่อัศวินไม้เท้า double หรือเปล่าเดี๋ยวนะ double จริงด้วยวันนี้ไพ่ double ออกถี่มากโอ้โหอัศวินไม้เท้าสองใบคู่กันความก้าวหน้าโดดเด่นการงานโดดเด้งดีงามประเสริฐมากๆวันนี้ทำนายตามหน้าไพ่ว่ากันตามตำราไม่มีอวยดีว่าดีอัศวินไม้เท้า double การงานคุณเลิศเลอมากดังกล่าวไปแล้วว่าคุณมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนมีโอกาสมีความก้าวหน้าถ้าไม่นับเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวนะตอนนี้การงานคุณไปได้ดีนะครับแต่ถ้าเอาเรื่องความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็แปลว่าทั้งคุณและเขาคนที่คุณสนิทสนมอยู่ด้วยตอนนี้จะมีความก้าวหน้าไปด้วยการรับไว้เลยเออและธาตุไฟก็เด่นนะเมษสิงห์ธนูยังคงเด่นอยู่นะครับ วันนี้ธาตุไฟเด่นธาตุน้ำเด่นเป็นพิเศษนะครับแต่ธาตุอื่นก็ดูได้เช่นกันนะ แล้วก็ โอ้โหบอกแล้วให้ดูให้ต่อเนื่องอย่ากดข้ามไพ่ดีๆออกมาได้ตลอดเวลา The World ออกมาแล้วยินดีด้วยขอรับด้วยคนนะครับโชคดีครั้งนี้ผมขอรับด้วยคนโชคดีไปด้วยกัน The World ตามตำราสากลว่าไว้ว่าคือ complete ความอุดมสมบูรณ์จบบริบูรณ์หรือความสำเร็จใดๆแบบสุดยอดปรารถนาเลย The World มา คิดอ่านการใดอยู่ประสบความสำเร็จแน่นอนและมีโอกาสตีความเพิ่มเติมได้ว่าคุณจะได้เกี่ยวข้องกับต่างชาติทางไกลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมัยนี้การติดต่อสื่อสารออนไลน์สะดวกถ้าคุณเป็นคนทำคอนเทนต์ทำงานออกสื่อใดๆชื่อเสียงคุณจะขจรกระจายไประดับนานาชาติเอ้า The World มาการันตีอยู่ที่ความขยันด้วยนะย้ำนะว่าต้องขยันด้วยไม่ใช่ดวงดีแล้วอยู่เฉยๆนะย้ำนะดูดวงให้เกิดประโยชน์อย่างมงายเอาคำทำนายไปประยุกต์ใช้อ่าขยันขันแข็งแล้วเจริญก้าวหน้าแน่นอนไปกันต่อนะครับ พลังงานดีๆและเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ สุดยอด ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ตลอดเวลาอย่ากดข้ามย้ำว่าอย่ากดข้าม เออชื่นใจโอ้โหสองไม้เท้าเมื่อกี้มีสามไม้เท้า double ตอนนี้มีสองไม้เท้าออกมาการันตีว่าสิ่งที่คุณทำมาถูกทางแล้วดำเนินการต่อไปอย่าหยุดยั้ง อืมเรียกว่าทุ่มเทให้เต็มที่ประสบความสำเร็จแน่นอน ไปกันต่อนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเอ๊ นี่ไพ่ดีๆออกมาได้ตลอดเวลาบอกแล้วราชาเหรียญ King of Pentacles เมื่อกี้มีราชินีเหรียญ แล้วตอนนี้ได้ราชาเหรียญออกมาความหมายที่หนึ่งคือความร่ำรวยแบบ double ทวีคูณและอีกความหมายหนึ่งก็เป็นไพ่คู่นะราชาเหรียญและราชินีเหรียญออกมาคู่กันแปลว่าหัวข้อนี้ที่บอกว่าใครคิดถึงคุณสุดหัวใจเขาหรือเธอมีโอกาสเป็นคู่ของคุณสูงมากใครงอนกันอยู่จะดีกันอย่างแน่นอนดีกันแล้วพากันไปเจริญรุ่งเรืองด้วยส่วนใครที่ไม่ได้มีปัญหาใดๆเลยคุณจะรักกันเหนียวแน่นมากขึ้นและคนโสดจะได้คู่คู่ได้คู่รวยด้วยนะคู่รวยคู่บุญคู่บารมีมาสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันบางคนรวยอยู่แล้วมาคบกันรวยยิ่งขึ้นบางคนฐานะปานกลางมาคบกันสร้างเนื้อสร้างตัวร่ำรวยยิ่งขึ้นไปด้วยกันประมาณนี้ราชาเหรียญคู่ราชินีเหรียญมั่งคั่งร่ำรวยแน่นอนขอให้ยึดมั่นในคุณงามความดีขยันขันแข็งทำมาหากินสุจริตรวยแน่นอนนะครับประมาณนี้ไปกันต่อสุดยอด ยินดีด้วยและผมขอรับพลังงานนี้ด้วยคน <laughs> โชคดีไปด้วยกันนะครับ ทั้งคนเปิดไพ่และคุณผู้ชมเราจะโชคดีไปด้วยกันอ่า มาดูกันต่อนะพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆไพ่วันนี้สวยงามมากๆพลังงานดีดีโอ้โหดีดีเด็กถือถ้วย Page of Cups คนที่คิดถึงคุณมากอยู่ตอนนี้เป็นคนที่ดวงส่งเสริมกับคุณดวงสมพงษ์กันอย่างแท้จริงคนคนนี้ไม่มีพิษมีภัยเขาหรือเธอสนับสนุนเสริมดวงคุณคบกันแล้วดีคบกันแล้วเฮงโอเคไปกันต่อ เมื่อกี้มีราชาเหรียญราชินีเหรียญแล้วยังไงก็เฮงนะครับ แล้วไพ่ใบอื่นก็ confirm ยืนยันว่าคุณมาถูกทางทั้งเรื่องการงานการเงินความสัมพันธ์คุณมาถูกทางแล้วเวลานี้ยึดมั่นในความถูกต้องเป็นใช้ได้ ซื่อสัตย์สุจริตขยันขันแข็งนะดีรวยแน่นอน โอ้โหเก้าถ้วยอุดมสมบูรณ์อิ่มหนำสำราญอยากได้อะไรจะได้ Nine of Cups สบายชีวิตที่สุขสบาย กินอิ่มนอนหลับ ใช้ชีวิตเต็มที่กับชีวิตได้เลยประมาณนี้เต็มที่กับชีวิตไม่ได้แปลว่าให้ประมาทแต่หมายความว่าใช้ชีวิตให้เป็นสุขตามอัตภาพนะครับนะ โอเคไปกันต่อนะครับแล้วก็ โอ้โหสิบเหรียญ double เมื่อกี้มีจำได้เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเจอละ สิบเหรียญ double วันนี้ มหาเศรษฐีนะที่ได้ดูคลิปนี้ไม่ธรรมดานะไม่ได้อวยกันทำนายตรงๆตามตำราสากลตามหน้าไพ่สิบเหรียญ double สองใบสิบเหรียญสองใบก็คือความอุดมสมบูรณ์เป็นสองเท่านะครับนะครับนะสองเท่าสามเท่าสี่เท่าสิบเท่าว่ากันไปตามความเชื่อเมื่อกี้มีทั้งราชาเหรียญราชินีเหรียญนะครับความเป็นคู่กันความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยแถมสิบเหรียญ double ไม่ธรรมดาพลังงานวันนี้คุณโชคดีมากที่ได้ดูคลิปนี้ไม่ใช่ทุกคนจะได้ดูรับพลังงานดีๆร่วมกันผมรับด้วยคนประมาณนี้เลยสิบเหรียญ double มั่งคั่งร่ำรวยแน่ๆนะครับดวงดีขนาดนี้และย้ำนะว่าความมั่งคั่งร่ำรวยจะเกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตอย่างถูกต้องตามทำนองคลองธรรมขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตนะโอเค ไม่ใช่ดวงดีแล้วอยู่เฉยๆนะไม่ได้นะโอเคไปกันต่ออีกสักใบสองใบก็น่าจะสรุปได้แล้ววันนี้ ดีมาก หัวข้อถามถึงความสัมพันธ์แต่ปรากฏว่าการเงินเด่นมากๆนั่นแปลว่าคู่ของคุณนำโชคอ่ะเออถ้าคนโสดก็จะได้คู่รวยคู่ดีถ้าคนมีคู่แปลว่าจะเติบโตด้วยกัน คบหากันแล้วเจริญก้าวหน้า โอ้โหสามเหรียญ double อีกแล้ว คุณจะเรียกว่าเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนนะครับนะเป็นที่นิยมชมชอบของผู้คนสังคมของคุณจะกว้างออกไปมี connection ใหม่ๆดีๆเพิ่มขึ้นการงานก้าวหน้าการเงินโดดเด่นประมาณนี้วันนี้ไปกันต่อ อีกสักใบ เดี๋ยวสรุปละ ขอสักใบส่งท้ายสวยๆนะครับวันนี้ จะได้อะไร โอ้โหหกถ้วย six of cups ยินดีด้วยปิดท้ายอย่างสวยงามวันนี้หกถ้วย six of cups มิตรภาพใดๆก็แล้วแต่จากคนแวดล้อมและคนใกล้ชิดจะส่งเสริมให้คุณมีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดีคนที่คิดถึงกันอยู่จะได้เจอกันเร็วๆนี้แล้วนะครับจะได้หายคิดถึงกันแล้วใครงอนกันดีกันแน่นอนใครไม่มีปัญหาจะมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นและตามที่เปิดมาทั้งหมดวันนี้การงานการเงินโดดเด่นเป็นพิเศษคุณเองจะเจริญก้าวหน้าด้วยตัวคุณเองหรือคนที่มีคู่คุณและคู่จะเติบโตไปด้วยกันเฮงเฮงปังปังร่ำรวยนะครับโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ